สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ มาอัปเดต SET INDEX นะครับ สังเกตได้ว่าภาพใหญ่ของ SET INDEX จะเป็นขาลงนะครับ ตรงนี้ ก็มีการปรับตัวเป็นขาลงเนาะ แล้วก็มีการมาชนเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราซูมไปที่กราฟ Day นะ กราฟ Day สังเกตได้ว่ามีการ rebound ในปีที่แล้วนะครับ ตลาดทั้งปีอ่ะมีการ rebound ขึ้นมาตรงชุดนี้ ชุดนี้นะ ตั้งแต่เดือนสิงหาไปจนถึงเดือนตุลานะครับ กลางๆเดือนตุลาที่ตลาดวิ่งขึ้นดีนะ หลังจากนั้นตลาดก็ปรับตัวเป็นขาลงนะครับ จนมาถึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ตรงนี้แท่งนี้เป็นแท่ง Black Monday นะครับ ตลาดทั่วโลกกังวลเรื่องของ Trade War แท่งนี้นะ แท่งนี้ตลาดเปิดลบ สี่สิบ จุดนะครับของไทยอ่ะ แต่ว่ามีการดึงกลับขึ้นมาได้ กลับไปบวกเป็นแท่งเขียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณใน เซนติเมนต์ เชิงที่ลบนะครับ เพราะว่ามันเปิดแก็บเนาะ แล้วขึ้นไปปิดแก็บ ทีนี้ สองวันนะครับ เมื่อวานกับวันนี้ มันก็เป็นแท่งแดงนะครับ แล้วก็ไหลลงมานะครับ คือทำ เซนติเมนต์ ในเชิงลบที่จะเลือกในทางลงมากกว่าที่จะไปในทางขึ้นเนาะ อ่า ทีนี้เรามาวิเคราะห์ว่าถ้ามันลงเนี่ย มันจะลงได้ถึงเท่าไหร่นะ ถึงไหน อ่า ถ้ามันลงนะครับ ถ้ามันหลุดแนวเนี่ยนะ แนว แนวสุดท้ายของตอนนี้ล่ะ บริเวณนี้แหละ หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ย ถ้ามันหลุดลง มันจะลงได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการวัดง่ายๆเลยก็คือวัดจากขาที่มันขึ้นไปนะครับ จากขานี้นะ อ่า ขานี้นะครับ ขาที่มันขึ้นไปเนี่ย แล้วก็มันก็เอาลงเท่าเดิมนะ สังเกต มันปรับตัวเป็นตัว V นะครับ ทีนี้เราก็วัดเลยนะครับ ถ้ามันหลุด ก็บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวใช้ trend line ในการวาดนะครับ อ่ะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปนะครับ ในกราฟ วีค ก่อนที่จะไปถึงด่านตรงนั้นอ่ะ มันมีด่านตรงนี้อยู่นะ ตรงนี้ เนี่ย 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 แท่งเนี้ย แท่งเนี้ย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ ก่อนที่จะลงไปถึงจุดนั้น แล้วก็มีโลตรงโควิดตรงนี้นะ ในกรณีเลวร้ายที่สุดก็ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ อันนี้คือภาพที่ถ้ามันลงนะครับ ถ้ามันหลุดแนวเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะไปถึงตรงนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ มีโอกาสที่เป็นไปได้นะครับ กับ นี่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ ถ้ากรณีเลวร้ายสุดๆก็โลโควิดเลย เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเลวร้ายกว่านั้นก็คือหลุดไปเลยนะครับ หลุดแนวนี้ไปเลย เดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นดูนะครับว่ามันจะเอายังไงต่อไป